สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะครูเอื้องกับครูเทศจะมานำเสนอเพลงเทพีบ้านไพร
เทพีบ้านไพร
นะคะ ซึ่งประกอบท่าโดยครูเอื้องนะคะ มีทั้งหมด
หกแปดอ่ะ
เรามาเริ่มท่าดิบกันนะคะ
แปดที่หนึ่งค่ะ
เริ่มนะคะ
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหก เจ็ดและแปด
แปดที่สองค่ะ
หนึ่งสองสามและสี่ ห้าหก เจ็ดและแปด
แปดที่ แปดที่สามค่ะ
จ้ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด
แปดที่สี่ค่ะ
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหก เจ็ดและแปด
แปดที่ห้าค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด
แปดที่หกพร้อมกับเปลี่ยนทิศนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าและลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามวัย ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนนักฆ่า กลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้า จะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอแต่ง ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจเหมือนนักฆ่า กลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ แต่ง